ฉันชอบเที่ยวมันผิดหรือไรทริคเด็ดๆ 60-70% ของผู้หญิงอะไม่ทราบหรอก
ถ่ายแล้วแม่ถ่ายคลิปแล้ว
อ้าว <laughs> วันนี้ที่มาเห็นถ่ายอย่างเงี้ย ไม่ใช่จะมาเก็บท่าถ่ายสวยๆนะคะ วันนี้เราจะมีทริคเด็ดๆ บอกทริคเด็ดได้ไหมคะใครก็รู้ใช่ไหมผู้ชายส่วนใหญ่จะรู้นะแต่เชื่อว่า 60-70% ของผู้หญิงอะไม่ทราบหรอกวิธีดูแลรถ แล้วรถมันจอดอยู่ค้างนานเพราะช่วงโควิดที่เขากักตัวค่ะบางทีบางคนรถจอด1เดือน2เดือน3เดือนซึ่งไม่รู้มันจะไปจบสิ้นเมื่อไหร่ใช่ไหมช่วงโควิดใช่ไหมคะเราต้องมีวิธีดูแลรถของเราที่มันจอดนิ่งเงียบอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ไป เมื่อเราต้องอยู่กับเขา อีกนานใช่ไหมเราก็ต้องดูแลเขาใช่ไหมคะเพราะรัฐบาลเขาบอกว่าให้ work from home อยู่ที่บ้านเราก็ต้องปรับตัวให้ได้ใช่ไหมคะก่อนอื่นรถที่มันจอดนานๆน่ะ คุณต้องทำความสะอาดบ้างนะคะเช่นล้างรถซึ่ง รถเรายังไม่ได้ล้างเลย <laughs> เคยล้างมาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็ทำความสะอาดรถโดยการฆ่าเชื้อโรคใน ที่ล้างรถศูนย์ล้างรถเขาก็จะมีการบวกเพิ่มก็ไม่แพงนะ100เดียวเองนะ เขาเรียกว่าทำความสะอาดแล้วก็ฆ่าเชื้อโควิดอะไรภายในตัวรถอะเคยทำมา 2-3 ครั้งแล้วอะค่ะ อันนั้นก็เป็นการรักษารถซึ่งบางคนเขาก็จะล้างรถทุกๆอาทิตย์ล้างรถทุกอาทิตย์บางคนล้างเดือนละครั้ง2เดือนครั้งก็แล้วแต่นะคะแต่วันนี้ ร้านล้างรถเขาปิดโอเค รถอาจจะมีฝุ่นเล็กน้อยแต่เรามาดูข้ออื่นๆที่เราต้องดูแลกันค่ะ นี่เลยค่ะอันดับแรกก็คือล้อรถของเรานะคะเมื่อมันต้องจอดเป็นเวลานานๆนะคะเราต้องช่วยเติมลมยางให้เกินกว่าปกตินิดนึง เขาบอกว่าจากปกติเราเติมเท่าไหร่ให้บวกเพิ่มไปประมาณ 5-10 ปอนด์นะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเมื่อรถจอดไป1เดือนขึ้นไปอ่ะคงที่อยู่กับที่อะค่ะน้ำหนักรถอะค่ะมันจะกดทับไปที่ล้อรถทั้ง4ข้างอะค่ะมันทำให้ยางไม่คืนตัวค่ะแล้วก็จะเกิดการเสื่อมในที่สุดอะค่ะเพราะฉะนั้นก็เติมลมยางเผื่อไว้ให้เต็มๆไว้ก่อนแล้วก็เผื่อไว้นิดหน่อยอย่างที่ข้อมูลเขาบอกมานะคะ ตัวที่สำคัญเลยค่ะตัวนี้ถ้ารถจอดทิ้งไว้นานๆนะคะผู้หญิงต้องรู้แบตเตอรี่ค่ะเนี่ยเพราะว่าถึงมันจะไม่ ไม่ได้ขับเคลื่อนออกไปไหนใช่ป่ะ ตัวนี้มันก็ยังต้องทำงานอยู่ มันต้องจ่ายไฟ อย่าคิดว่ามันไม่ทำงานใช่ไหมคะ เพราะว่าอย่างมันก็ต้องจ่ายเข้าไปในระบบแบบเพื่อป้องกัน อย่างเช่นเกิดถ้ารถโดนขโมยหรืออะไร มันก็ยังจ่ายไฟเข้าไปส่งเสียงร้อง มันก็ยังช่วยได้ เพราะฉะนั้นทางที่ดีอะค่ะ วิธีรักษาสภาพแบตเตอรี่ให้มันอยู่ได้นานอะค่ะ ก็คือช่วยสตาร์ทรถอย่างน้อยอาทิตย์ละ 2-3 ครั้ง หรือถ้าทุกวันทำได้ก็สตาร์ททิ้งไว้สัก 5 นาที 10 นาที เป็นการยืดอายุแบตเตอรี่ให้อยู่กับเราได้สัก 1 ปี 2 ปีเขาเปลี่ยนกันที ปีครึ่งหรือ 2 ปีเขาก็เปลี่ยนกันใช่ไหมคะ นั่นแหละให้มันใช้ได้นานๆนะคะ อันไหนอีกอะ อ๋อ ของเหลว พวกของเหลว เช่น น้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องเราก็ต้องดู ยกขึ้นมาดู ถ้าเป็นคนที่นั่นเขาก็จะยกขึ้นมาเช็คดูอะค่ะ ว่ามันตกไปแค่ไหน แล้วก็พวก น้ำที่มันหล่ออยู่ตาม ที่จะต้องจ่ายให้แบตเตอรี่ เฮ้ย แต่เป็นถ้ารถสมัยใหม่ เดี๋ยวนี้ก็แทบจะไม่ต้องเติมน้ำแล้วนะ เพราะว่า เขามีระบบที่ศูนย์เขาดูแลเรื่องแบตเตอรี่ที่ไม่ต้องเติมน้ำอะค่ะ ทางที่ดีอะ ถ้าเราไม่อยากจะวุ่นวายอะไรเกี่ยวกับการเช็คอะไรระบบเครื่องยนต์เนี่ย เข้าศูนย์ตามระยะที่ศูนย์บอกอะค่ะ 5,000 กิโล 10,000 กิโลอะค่ะ เข้าศูนย์ไปตรงนั้นอะ มันก็จะปลอดภัยนะคะ อันนี้ก็สำคัญ น้ำมันต้องเติมให้เต็มถังนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ออกไปไหนแล้ว ปล่อยให้น้ำมันมันตกถัง การที่ปล่อยให้น้ำมันมันพร่องลงไปอะค่ะ ไม่เต็มถังอะค่ะ มันทำให้เกิดช่องว่าง ช่องว่างที่ทำให้เกิดความหนาแน่น แล้วก็มันก็เกิดทำปฏิกิริยาให้เกิดความชื้นไปเกาะ ตามตัวถังตัวส่งท่อน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่งผลให้นานๆเข้าอ่ะ มันทำให้ เกิดสนิมขึ้นในตัวถังนะคะ ตัวถังน้ำมัน สิ่งสุดท้ายที่สำคัญเหมือนกันนะคะ ก็ จะพูดถึงเรื่องของที่จอดรถ คนที่มีที่จอดรถ ในร่ม หรือ มีโรงรถ หรือคนที่มีบ้านเป็นคอนโด คอนโดก็จะมีที่จอดรถ โอเค ตรงนั้น หมดปัญหาเรื่องที่จอดรถไปนะคะ แต่ถ้าคนไหนที่ต้องจอดรถนอกบ้านกลางแจ้งอะค่ะ แนะนำว่าหลีกเลี่ยง ใกล้ต้นไม้ ถ้าเป็นไปได้นะ หลีกเลี่ยงที่มันใกล้ต้นไม้ เพราะอะไร เพราะว่าการอยู่ใกล้ๆต้นไม้เนี่ย มันอาจจะเกิดลม เกิดพายุ หรือเกิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นิดๆหน่อยๆทำให้กิ่งไม้ใบไม้อะมันร่วงลงมา เราก็ไม่รู้ว่าอันนั้นอะมันกิ่งเล็กกิ่งใหญ่อะไรอย่างเงี้ย มันทำให้ มาสะกิดริ้วรอยสีรถของเราให้มันเป็นรอยได้ และก็นกที่มันอยู่บนต้นไม้ <laughs> มันก็ทำการขี้ลงมา อันนั้นขี้รถเนี่ยสำคัญทำให้รถเป็นสนิมได้ง่ายมากเลยอะค่ะ และที่สำคัญอีกอันนึงก็คือ ถ้าตรงไหนเป็นกองขยะหรือมีถังขยะเนี่ย พยายามหลีกเลี่ยงอย่าไปจอดตรงนั้นเลยนะคะ เพราะอะไรคุณอาจจะมี หนูที่มันเดินเข้ามาในเครื่องยนต์คุณได้ใน ช่วงหน้ารถอะค่ะหรือถ้าบ้านใดอยู่ใกล้ ป่าเล็กๆหรือทุ่งอยู่จอดใกล้ทุ่งอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรที่มันเป็นต้นไม้เยอะๆอะค่ะตรงนั้นอาจจะมีสัตว์เลื้อยคลาน
Yeah. Yeah.
เข้ามาอยู่ตามหน้ารถหรือเข้าไปใต้ท้องรถเราอ่ะอันนั้นก็คือสิ่งสำคัญที่เราต้องดูแลเรื่องการจอดรถด้วยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะข้อปฏิบัติ ซึ่งมีไม่กี่ข้อแหละ คิดว่าสาวๆอ่ะคงทำได้นะคะฝากไว้ด้วยค่ะเพราะว่ารถอ่ะต้องอยู่ใช้ไปกันอีกอย่างน้อยก็ไม่ต่ำกว่า5ปีอ่ะใช่ไหมคะที่เขาใช้รถกันนะคะมันก็จะได้อยู่กับเราไปนานๆอ่ะใครรักรถบางคนรักรถอ่ะใช้กันหลายปีเลยแหละค่ะเดี๋ยวเราจะเอารถออกไปสตาร์ทวนกันรอบหมู่บ้านสัก 2-3 รอบเพื่อให้ยางรถได้ทำงานได้เครื่องยนต์แบตเตอรี่ได้ทำงานมั่งนะคะแล้วเราก็จะได้ไปสูดอากาศสดชื่นกันหลังจากที่อยู่ในบ้านมานานแล้วอะค่ะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย ฉันชอบเที่ยวมันผิดหรือไร ฉันชอบไปไหนไกลได้แค่ไหนอะเซเว่นค่ะ บ๊ายบาย